โขกับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะเราอยู่กับช่อง เค จี กันอีกแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะซึ่งในคลิปในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวทางด้านของ TV SNOWMAN ของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่าซึ่ง TV SNOWMAN เนี่ยนะครับตัวนี้นะ เป็นบอสตัวสุดท้ายในด่านอีเวนต์คริสต์มาส สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมนะโดยใช้กรงเล็บอันน่ากลัวของเขาเพื่อปลดปล่อยความเสียหายแบบ AOE ที่กว้างขวาง อ่าถ้าเรามาสรุปง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวโมเดลมาจากบอสละบอสตัวสุดท้ายของด่านใหม่นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมด่านนี้เลยนะ Christmas Special Event นั่นเองนะ ซึ่ง การโจมตีเอฟเฟกต์ของเขาดูเหมือนเขาจะเขาจะ spoil มาว่าเขาจะใช้กรงเล็บโจมตีนั่นเองครับท่านผู้ชมนะแล้วตีแบบ AOE ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ทำไมมันคือว่าตีแบบซิงเกิลอันนี้ก็ไม่แน่ใจกันนั่นเองนะครับนะถ้าเอ่อถ้าเจ้าของเกมมาเห็นก็ช่วยปรับแก้ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันบอกตี AOE แต่ว่ามันขึ้นว่าซิงเกิลอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวผมบอกอันนี้ก่อนนะว่ามันสามารถหาได้จาก Summon คริสต์มาสนะครับนะอ่าประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะโอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมหมดไปห้าสิบโล ก็ห้าสิบโลกว่าๆแหละแต่สำหรับคนที่หมดไปน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้มาแชร์กันได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะโหดไหมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแต่เดี๋ยวผมจะเอานี่ไปด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมผมจะเอาทางด้านของอัปเกรดทีวีไปด้วยนะครับนะอ่าไปเทียบกันเลยนะไปเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปในเกมกันเลยนะครับ ผู้ชมนะซึ่งค่าวางของ TV SNOWMAN นะครับจะใช้อยู่ที่เก้าร้อยนั่นเองนะครับพอเราวางเข้าไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีแบบ AOE จริงๆนั่นเองนะครับนะแต่ว่าทำไมของผมคือซิงเกิลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ตี AOE นะ ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับนะท่านผู้ชมแล้วอุ้ย AOE ไกลอยู่นะเราดูเรามาดูทางด้านของ stat กันบ้างดีกว่านะครับนะ damage จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบระยะอยู่ที่สิบสอง สองจุดสองวิตีหนึ่งทีอัปเกรดใช้ หนึ่งพันสองร้อย แล้วขายได้ สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ พอเราอัปเกรดไปขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะ damage อยู่ที่แปดร้อยระยะอยู่ที่สิบสาม หนึ่งจุดเก้าวิตีหนึ่งทีตี AOE เหมือนเดิมนะครับเป็นการใช้กรงเล็บของพี่แกเขาในการฟาดเข้าไปนั่นเองนะอ๋อเท่นะครับท่านผู้ชมนะผมว่าเท่เหมือนกันนะเออ ตีตีไวนะผมว่า เป็นตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนะอ่าจากตัวนี้นะ แต่พอเราอัปเกรดเข้าไปนะครับผมนะอัปเกรดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเลย damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ระยะอยู่ที่สิบสี่ หนึ่งจุดแปดวิตีหนึ่งทีขายได้ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่า ตอนนี้ตี AOE ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ตีค่อนข้างที่จะไวอยู่นะ ตีค่อนข้างที่จะไวอยู่นะก็ หนึ่งจุดแปด วิอ่ะ สำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะได้อยู่นะครับเอามาเคลียร์ creep อะไรเงี้ย ผมขออนุญาตเรียกไอ้พวกมอนแบบพวกที่แบบเรื่องน้อยๆเรียกว่า creep แล้วกันนะครับนะอ่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับเนาะซึ่งอย่างที่บอกนะครับผมเอาอัปเกรดไททันทีวีมาเทียบด้วยนะครับนะอ่าพอเราวางอัปเกรดไททันทีวีแล้วมาดู stat ตอนเต็มเนี่ย เอ่อตอนหน้าของอัปเกรดไททันทีวี damage จะเยอะกว่าแล้วก็ตีไวกว่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ใช่แต่ว่ามันจะ มานี่นะครับท่านผู้ชมนะอัปเกรดไททันทีวีจะตีแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวนี้ผมถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโหดและแรงมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เอ่อถ้าเรามาลองเนี่ยเวลาอัปเกรดทีวี Snowman ตันเนี่ยครับนะจะอ่าท่านผู้ชมจำ stat นี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วท่านผู้ชมลองวางอัปเกรดทั้งทีวีนะอัปเกรดไปแค่ขั้นเดียวพอนะ เนี่ย stat มันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่าเห็นปะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งจุดแปดเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งจุดแปดประมาณนี้แล้วกันนะครับนะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่า ก็ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของ ที วี Snowman เนี่ยเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมไปไปสรุปกันเลย อ่าเรามาสรุปกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะซึ่งการสรุปในรอบนี้นะครับทางหน้าของ ที วี Snowman เป็นตัว ที เอ แอล อี นะครับที่เห็นที่เขาเขียนว่าซิงเกิลเนี่ยนะครับผมนะมัน ดูเหมือนว่าเขาจะเขียนผิดนั่นเองนะครับนะอ่าก็สรุปก็คือ ตี เอ แอล อี แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตอนนี้หาได้จากการที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนะอ่า ที วี Snowman โอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมหมดไปห้าสิบกว่าโลอย่างที่บอกกันก็เกลือแหละอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับว่าต้องมีนะเพราะว่ามันโหดมากๆเลยท่านผู้ชมต้องใส่ไปในเซตแล้วเพราะว่าเป็นตัวที่แบบ เอ โอ อี อะท่านผู้ชมผมว่ามันดีนะผมว่าดีมากเลยด้วย เออแต่ ไอ้เมกาทีวีก็ เอ โอ อี ถ้าจะไม่ผิดนะแต่ว่า damage มันน้อยกว่าไง ชนะของทีวี Snowman จะ damage เยอะกว่านะครับท่านผู้ชมนะอ่า เห็นปะ ตัวแบบตีกรงเล็บอย่างเท่ท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ก็เป็นตัวนึงที่ผมแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะอ่า ก็ ให้ไปสุ่มกันเอานะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าถ้าเราลงหลายคริสต์มาสใช่ปะเราจะไม่ได้เสียเงินอันนี้นะท่านผู้ชมเราจะได้เป็น เราจะแบบเวลาเราสุ่มอ่ะเราจะเสียเงินไปทางด้านของของขวัญแทนนะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่าก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าของทีวี Snowman นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ จุ๊มมัวเหมือน